ได้ข่าวว่ายกพวกตีกันอีกแล้วใช่ไหม พวกเธอทำไปเพื่ออะไรมีใครบอกครูได้ไหมที่ทำไปเนี่ยมันเพื่ออะไร ภูวดลบอกครูสิ
เพื่อสถาบันครับ
เพื่อสถาบัน แล้วถ้าเธอเป็นอะไรไปเนี่ยสถาบันนี่ยังอยู่ไหม มีใครตอบครูได้ดีกว่านี้ไหม
เพื่อเพื่อนเพื่อรุ่นพี่ไงครับ
เพื่อเพื่อนเพื่อรุ่นพี่ แล้วถ้าเธอเจ็บหรือเธอตายไปเนี่ยไอ้เพื่อนไอ้รุ่นพี่เธอเนี่ยมันมารับผิดชอบเธอไหม แต่ถ้าเธอจะรู้ว่าเธอตีกันแล้วเนี่ยโรงเรียนถูกปิดครูก็ลำบากนักเรียนก็ลำบากเนี่ยเธอจะทำยังไง ไปหาคำตอบมาสิและเอามาตอบกับครูให้ได้ว่ามันทำกันไปเพื่ออะไร วันนี้นะครูจะแนะนำให้เธอรู้จักกับครูโรส ครูโรสจะมาเป็นครูที่ปรึกษา พวกเธอมีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ปรึกษาครูโรส วันนี้แค่นี้นะ
นักเรียน ทำความเคารพ
เอาล่ะนักเรียนสวัสดีครูโรสจะมาทำหน้าที่
คุณโรสครับ
ว่าไง
ถั่วดำถ้วยหนึ่งฮะกะทิเอาที่ผมนะครับ
เจ๋งเว้ยถั่วดำหนึ่งถ้วยพร้อมเสิร์ฟแล้ว กะทิอยู่ไหนล่ะ โดนด่าเมื่อกี้ไม่สำนึกกันอีกหรือไงฮะพวกเธอนี่มันไม่มีความละอายอยู่เลยหรือไงฮะฉันน่ะหนักใจแทนพวกเธอจริงๆเลยน่าเกลียดมากๆเลยนะ ฉันเห็นนะไอ้โลนนี่หน้าโดนเหยียบมาขนาดนี้ยังไม่สำนึกกันอีกใช่ไหม พวกเธอนี่ไม่มียางอายกันเลยเหรอฮะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยฉันละอายแทนพวกเธอจริงๆนะกูอยากจะบอกให้พวก หยุดขำนะมันไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะพ่อแม่ส่งให้พวกเธอมาเรียนพวกเธอมีหน้าที่มาร่ำเรียนหนังสือเธอเข้าใจไหมพวกเธอเป็นนักเรียนกันอยู่เป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลงดูสภาพหน้าตัวเองมันน่าเกลียดแค่ไหนรู้บ้างไหมเหมือนผีตายซากโดนหมาหรือกระทืบอะฮะอายบ้างไหมเนี่ยหัวยังเกรียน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 กันอยู่ทั้งนั้นเลยอะอย่าให้ครูพบเห็นอีกนะว่าจะเจออะไรแบบนี้อีกเพราะฉันรับไม่ได้ หัดใช้สมองคิดกันเยอะๆอย่าใช้แต่ขี้เลื่อยเข้าใจใช่ไหม วันนี้ครูไม่ได้จะพูดแล้วครูจะฝากไว้แค่นี้มีอะไรปรึกษาครูได้ แยก
คุณแม่ทราบใช่ไหมครับว่านายคุณาทิพย์เนี่ย ชอบก่อเรื่องตีกับโรงเรียนอื่นอยู่เป็นประจำ
คุณแม่ก็ต้องทราบอยู่แล้วล่ะค่ะ แม่ลูกกัน
ทราบค่ะ
เห็นไหมคะ ทราบจริง ๆ ด้วย
นายคุณาทิพย์ ที่เธอก่อเรื่องตีกับโรงเรียนอื่นเนี่ยเป็นเพราะว่าเธอไม่ชอบใคร
ใช่สิคะ ไม่ชอบขี้หน้ากันก็เลยตีกันค่ะ
หรือเป็นเพราะว่าเธอเครียดแค้นที่เคยโดนไล่ออก
ใช่ค่ะโกรธกันเกลียดแค้นกันโดนไล่ออก
ไม่ใช่ครับ
งั้นเพราะอะไร
บอกครูเขาสิลูก นี่ไงยังนึกไม่ออกเลยเห็นไหมล่ะ
เธอยังตอบไม่ได้ไม่เป็นไร ครูจะให้เธอกลับไปหาคำตอบ รู้คำตอบแล้วมาบอกครู
ตอบมาเถอะแม่เธอก็อยากรู้ท่านอาจารย์ก็อยากรู้ครูเองก็อยากรู้นะจะได้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องเล็กจะได้ไม่กลายเป็นเรื่องใหญ่มีอะไรก็ช่วย จริงๆยังเนี่ยยังไม่ตอบท่านอาจารย์อีก
ยังไม่หยุด
อีฉันเหรอคะ อยากช่วยนะคะ
คุณแม่ครับ ครั้งนี้ผมคงต้องคาดโทษเอาไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดทำผิดอีกครั้งแล้วก็ คงห้ามทันบน
ขอบคุณมากนะคะ แม่จะพยายามไม่ให้เรื่องอย่างนี้มันเกิดขึ้นอีก
โอ้ โอ้ยโอ้ยอย่าไปลงโทษเด็กเลยค่ะต้องโทษคุณแม่ที่เลี้ยงลูกไม่ดี คุณแม่คะไหนๆก็ไหนๆแล้วขอนอกรอบนิดนึงนะคะ แอร์เมสเนี่ยของปลอมใช่ไหมคะ นี่ไงของปลอมจริงๆด้วยถอนหายใจยาวแบบเนี้ย <laughs> คุณแม่ใจกล้านะคะแหม
พี่แปง ถ้ากูกับไอ้เป้งอะไม่ช่วยพวกมึงอะ พวกมึงถูกยำเละมากกว่านี้อีก
โอ้พี่ก็พูดไปพวกผมอะเอามันอยู่อยู่แล้ว ใช่ป่ะไอ้กัน
เออขี้โม้ แม่งมากันเป็นฝูงเลย ไปตายกับบุญแล้วเพื่อน
เฮ้ยนี่ไงคลิปวงพวกเราที่อัพลง YouTube อ่ะคนดูจะล้านวิวแล้วนะเว้ยดูดิ
ไหน เฮ้ย
เก๋าไม่เก๋าไม่รู้ดูเอาเองครับพี่น้องจะเจ๊งไม่เจ๊งต้องลองเข้ามาวัดมาชนได้เลย
ไหน
แต่เขาบอกว่า ถ้ายอดวิวทะลุ1.5 ล้านเรามีสิทธิ์ที่จะไปเล่นเป็นวงเปิดในคอนเสิร์ตใหญ่เลยนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเป้งออกมาแล้วเว้ย
ยังไงฝากคุณแม่ช่วยดูแลลูกด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
เฮ้ยแม่กู ยังไม่อยากเจอแม่กูตอนนี้ว่ะ
เฮ้ยกูว่าเพนเถอะ เดี๋ยวครูแม่งเห็นหน้าพวกเราจะซวยไปด้วยอะไรวะแค่นี้มึงกลัวแล้วเหรอวะ
เอ้า มุดใต้โต๊ะเลยไหมไอ้สัตว์
ตาดไม่กลัวไม่อยู่คนเดียวดิ
ได้
ไปเถอะ เออไปดิ
ไปดิ พวกขี้ป๊อต สัตว์รอกูด้วยดิ